นะครับ นะเริ่ม นะในคาบที่2ของวันนี้นะครับ มาดูที่ใบงานก่อนว่าใบความรู้ก่อนว่าวันนี้นะครับเราเรียนเรื่องอะไรนะครับ มาดูสมบัติของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับสมบัติ ของรูป สามเหลี่ยม มุมฉาก นะเพราะว่า ทฤษฎีบทพีทาโกรัสเนี่ยมันจะเกี่ยวกับสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ เพราะนั้นเราต้องมารู้ว่าสมบัติของมันมีอะไรบ้างนะครับสมบัติของสามเหลี่ยมมุมฉากเอาลักษณะของมันเลยสามเหลี่ยมมุมฉาก มีด้านกี่ด้าน มีด้านสามด้านใช่ไหมสามเหลี่ยมก็ต้องมีสามด้านใช่ไหมไม่น่าถามเนาะ สามเหลี่ยมก็ต้องมีสามด้านนะครับมีสามมุมถูกไหม นะครับ นะก็มีสามด้านสามมุมแล้วก็มีมุมหนึ่งที่มัน กว้างที่สุด ก็คือมุมฉากใช่ไหม90 องศาถูกไหม ใช่ป่ะ เพราะนั้นมุมที่กว้างที่สุดของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากก็คือ มุมฉากนั่นเองนะครับส่วนอีกสองมุมมันเป็นมุมแหลมนะครับมุมแหลมขนาดมันไม่ถึงมุมฉากไม่ถึง90 องศา นะครับทีนี้เขาบอกว่า ในหน้าที่4นะครับดูใบงานหน้าที่4เขาบอกว่าถ้าสามเหลี่ยม ABC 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 เขียนไงนะครูเขียนกลับ A นี้ก็ได้นะครับสามเหลี่ยม ABC นะครับเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก นะครับ เดี๋ยววาดตามหนังสือแล้วกันเนาะไม่ต้องล้อตามหนังสือ วาดกลับด้าน นะครับ ฉากมาอยู่ฝั่งนี้ สามเหลี่ยม A สามเหลี่ยมมุมฉาก ABC นะครับ ด้านตรงข้ามมุมฉากเราให้เป็น C ใช่ไหม แล้วก็ด้านประกอบมุมฉากก็จะเป็น A กับ B ใช่ไหมครับ A กับ B นะครับ ทีนี้เขาบอกว่า สามเหลี่ยม ABC เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับนะเพราะมันมีมุมฉากให้เห็น ที่มีมุม ACB ACB เป็นมุมฉากมีขนาด90 องศานะครับก็คือมุม C นั่นเองนะครับ เขาบอกว่าด้านตรงข้ามมุมฉากคือด้านไหนครับด้านตรงข้ามมุมฉาก นี่ด้านตรงข้ามมุมฉากใช่ไหม มุมฉากด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือด้าน AB ใช่ไหมครับถ้ามันให้ตัวอักษรมาอย่างนี้นะครับ นะเราบอกว่าเป็นด้าน AB นะครับเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือด้านที่ยาวที่สุดของสามเหลี่ยมมุมฉากใช่ไหม นะครับ หรือความยาวของมันเท่ากับ c ใช่ไหมครับอันนี้ก็ให้เป็นความยาวนะครับใน ABC เนี่ยแต่ถ้าเราบอกด้านเราจะต้องบอกเป็น AB อย่างเงี้ยนะเป็นด้านนะครับ ด้านประกอบมุมฉากคือด้าน AC นี่ด้าน AC กับด้านอะไรครับ BC นะครับเป็นด้านประกอบมุมฉาก มีความยาวของด้านเท่ากับ A และ B นะครับแต่ละด้านนะครับตามรูปนี้ สรุปสมบัติของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากก็คือ1ด้านตรงข้ามมุมฉากเป็นด้านที่ยาวที่สุดถูกไหม นะ2สามเหลี่ยมมุมฉากมีมุมมุมหนึ่ง มีขนาด90องศานะครับแล้วก็เป็นมุมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดด้วยนะครับของสามเหลี่ยมมุมฉากนั่นเองนะครับ อันนี้คือสมบัติของ รูปสามเหลี่ยมมุมฉากต่อไปไปดูหน้าที่5ครับหน้าที่5หน้าที่5ตัวอย่าง จงหาความยาวของด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ด้านตรงข้ามมุมฉากยาวเท่าไหร่ ด้านตรงข้ามมุมฉากยาวเท่าไหร่ครับ ในที่นี้มันเป็นตัวอักษรใช่ไหม ใช่ไหมครับ ทุกคนได้ยินเสียงครูไหมเงียบหมดเลยไม่มีใครโต้ตอบกับครูเลย โอ้มาพร้อมกันเลย มาโดยไม่ได้นัดหมาย ถ้าเขาเขียนตัวอักษรไว้ที่ด้านเนี่ยนั่นหมายถึงความยาวของด้านนั้นนะครับ ครูถามว่าด้านตรงข้ามมุมฉากยาวเท่าไหร่ ด้านตรงข้ามมุมฉากยาวเท่าไหร่นี่ ยาวกี่หน่วย ถูกต้อง x หน่วยมันไม่ได้ระบุตัวเลขเราก็ตอบตัวอักษรไปนะครับต่อไปด้านประกอบมุมฉาก ยาวเท่าไหร่บ้าง y หน่วยกับ z หน่วยใช่ไหม นะอันนี้คือด้านประกอบมุมฉากความยาวของด้านนะครับ ต่อไปตัวอย่างที่2เขาบอกว่าจงหาความยาวของด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเปลี่ยนรูปเปลี่ยนรูป เปลี่ยนรูปใหม่ นะครับให้สอดคล้องกับใบงานของนักเรียน สามเหลี่ยมมุมฉากนักเรียนมันไม่จำเป็นต้องอยู่ลักษณะที่แบบว่าเป็นมาตรฐานนะ คือมันอาจจะตะแคงก็ได้หัวทิ่มลงก็ได้แล้วแต่นะครับแล้วแต่รูปนั้นนะครับ 5 24อ่ะ นี่มันตกลงมันเป็น Z หรือมันเป็น D เนี่ย นะตัวนี้มันเป็น Z เนาะแต่เวลามันตอบข้างล่างเห็นไหมเป็นตัว D ได้เปลี่ยนก็ได้นะครับเปลี่ยนตัว D เป็นตัว Z นะครับ มันชัดเจนนะ Z มันชัดเจนกว่าอ่ะ เขาบอกความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากก็คืออะไรนี่ด้านตรงข้ามมุมฉากมันอยู่นี่แล้วยาวเท่าไหร่ ยาวเท่ากับ25หน่วยใช่ไหม อ่ะ ต่อไปด้านประกอบมุมฉากยาวเท่าไหร่บ้าง นี่ด้านประกอบมุมฉากสองด้านนี้ ก็คือ z หน่วยกับ24หน่วยใช่ไหมครับ อันนี้คือความยาวของด้านประกอบมุมฉากนะครับ จริงๆทบทวนไปเมื่อวานหมดแล้วล่ะ เนาะ เมื่อวานสอนวิธีการให้แก้อะไรด้วยให้หาด้านใช่ไหมให้ด้านที่เหลือด้วยใช่ไหม ที่ไม่เป็นไรมาเหมือนก็ทบทวนความรู้เดิมแล้วกัน อ่ะไปดูใบงานหน้าที่6ครับหน้าที่6หน้าที่6เติมลงไปนะ อันนี้รูปทุกคนมีหมดแล้วเนาะใบงานนะครับนะเพราะนั้น บางรูปกูอาจจะไม่ขึ้นกระดานนะครับ มาดูข้อที่1นะเดี๋ยวมาตอบพร้อมกันไปนะครับแล้วก็เติมลงไปเนาะ เติมลงไปด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวใบงานนักเรียนเปิดเทอมต้องมาส่งครูด้วยนะครับหลักฐานการเข้าเรียน ข้อที่1รูปสามเหลี่ยม A B C ด้าน B C เรียกว่าด้านอะไรครับด้าน B C ใช่ไหมครับ BC ดูดีๆ ดีๆครับ ด้าน BC เพราะนั้น ด้าน BC เรียกว่าด้านประกอบมุมฉากเอาเขียนลงไปเลยครับประกอบมุมฉาก ด้านประกอบเขียนเป็นไหมครับประกอบประกูออกเสียงชัดเจนในเรือกระดกลิ้นด้วยประกอบ ใครเขียนไม่เป็น ไม่บอก ในหนังสือมีไหมด้านบนเห็นไหมครับหน้าด้านบนคำชี้แจงให้นักเรียนระบุว่าด้านใดเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากและด้านใดเป็นด้านประกอบมุมฉากจากรูปสามเหลี่ยมที่มุมฉากที่กำหนดให้นะครับต่อไป บรรทัดที่2ของข้อที่1ด้าน AC เรียกว่าด้านอะไรครับ ประกอบมุมฉากเติมลงไปครับประกอบมุมฉาก เติมลงไปครับ รู้บางคนไม่เติม บางคนฟังเฉยๆ วันนี้มีคนเข้าเรียน8คนนะครับ ชุดเดิมใช่ไหมครับชุดเดิมใช่ไหม ชุดเดิมเนาะ อ้าวต่อไปครับบรรทัดที่3ของข้อที่1ด้าน A B เรียกว่าด้าน อะไรครับ เติมลงไปเลยครับตรงข้ามมุมฉาก เสร็จแล้วใช่ไหมครับใครไม่เสร็จตอบด้วยนะ ต่อไปมาดูข้อที่2ครับข้อที่2มันเป็นโอ้โหตัวอักษรมันไกลมากนักเรียนกขค นะนักเรียน นะกอาจจะใกล้มุมหน่อยแต่ขอกับคอขยับไปนู่นเลยนะเพราะรูปมันเนาะมันขยับไป นะครับ มุมขอคือมุมฉากนะ อ่ะ เรียกด้านกขอว่าด้านอะไรครับกขอ ประกอบมุมฉากครับประกอบมุมฉากเติมลงไปครับ ด้านประกอบมุมฉาก เอาด้านขอคอเรียกว่าด้านอะไรครับด้านขอคอ ประกอบมุมฉาก เติมเวลาให้เวลานะครับให้เวลานักเรียนนะครับ ต่อไปครับด้านกอคอเรียกว่าด้าน ตรงข้ามมุมฉากนะครับเติมลงไปเรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับข้อที่3สามเหลี่ยมมุมฉาก x y z นะครับ ยอดมันทิ่มลงเนาะด้าน x y เรียกว่าด้านอะไรครับ x y ประกอบมุมฉากเติมลงไปประกอบมุมฉาก ใครที่ทำมาแล้วนะครับแต่ผิดนะแก้ด้วยนะครับ ต่อไปครับด้าน xz เรียกว่าด้าน xz ลูกดูดีๆ xz ลูก xz ประกอบมุมฉากครับประกอบมุมฉาก และด้านสุดท้ายด้าน YZ เรียกว่าด้าน ตรงข้ามมุมฉากนั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่4ครับข้อที่4ข้อที่4สามเหลี่ยมอะไรครับ T U V หรือจะอ่าน V U T ก็แล้วแต่นะแต่ต้องอ่านวนไปทางเดียวกันนะครับเวลาเราอ่านรูปสามเหลี่ยมหรือสี่เหลี่ยมก็ตามนะครับ ด้าน TU เรียกว่าด้านอะไรครับ TU ประกอบมุมฉาก ต่อไปด้าน VU ประกอบมุมฉากนะครับ ด้านประกอบมุมฉาก สุดท้ายด้าน VU เรียกว่าด้านอะไรครับ ตรงข้ามมุมVU เหรอครับ VU มันซ้ำเอาเปลี่ยนเรียนเปลี่ยนเป็น VT ลูก VT เปลี่ยน U เป็น T ลูก ตัวนี้เป็น T ได้ครับผม ต่อไปข้อที่5ครับข้อที่5สามเหลี่ยมคอจงอ หรือคองอจอก็แล้วแต่เรียกนะครับ ด้านคอจอเรียกว่าด้านอะไรครับคอจอ ประกอบมุมฉาก ประกอบมุมฉากนะครับ ด้านงอจอเรียกว่าด้าน ประกอบมุมฉากนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งงอคอคองอแน่นอนคือด้าน ตรงข้ามมุมฉากนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับในหน้าที่6มาดูหน้าที่7ครับแบบหัด 1.2 ครับ หน้าที่7หน้าที่7นะครับจงเติมข้อความในช่องว่างให้ถูกต้องมาดูข้อให้ตัวอย่างมาเป็นสามเหลี่ยม ABC ใช่ไหมครับ ด้านตรงข้ามมุมฉากยาว m หน่วยด้านประกอบมุมฉากยาว n และ p หน่วยนะครับ ให้เติมแค่นั้นเอง ข้อ1รูปสามเหลี่ยม DEF นะครับ DEF มีมุมอะไรเป็นมุมฉากครับ เติมตัว E ลงไปนะครับตัว E ใหญ่ มุม E เป็นมุมฉาก ความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉาก ยาวเท่าไหร่ด้านตรงข้ามมุมฉาก ตัวอะไรนะครับตัวอะไรเนี่ยเป็น x เหรอลูก x ใช่ไหมx ความยาวตรงข้ามมุมฉากก็คือ x หน่วยนะครับเติม x ลงไป ต่อไปความยาวของด้านประกอบมุมฉาก40 กับ 9 นะครับนักเรียนใช้จุลภาคขั้นนะครับ อย่าเขียนติดกันนะจะกลายเป็น409นะ ต่อไปข้อที่2ครับรูปสามเหลี่ยม STU นะครับ STU มีมุมอะไรเป็นมุมฉาก มุม T นะ T ใหญ่นะครับ T ใหญ่เป็นมุมฉาก ความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากยาวเท่าไหร่ครับ25นะ25หน่วยนะครับ ถ้าเกิดเขาไม่เขียนหน่วยมาให้เราชัดเจนเราใช้คำว่าหน่วยแทนนะครับ25หน่วย ต่อไปความยาวของด้านประกอบมุมฉากยาวเท่าไหร่บ้าง24ก็ดีนะครับหรือดีกับ24ก็ได้แต่ใช้จุลภาคขั้นด้วยนะครับ เติมลงไปด้วยนะ ต่อไปข้อที่3ครับสามเหลี่ยมกเอา STU มาจากไหนเอ่ย นักเรียนแก้ด้วยลูกไม่ใช่ STU ละ เป็นอะไรกขอคอใช่ไหมกขอคอ รูปสามเหลี่ยมกขอคอมีมุมอะไรเป็นมุมฉากครับ U เหรอ เปลี่ยนลูกเปลี่ยนซะเปลี่ยนซะ มีมุมขอไข่เป็นมุมฉากนะครับ ความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากยาวเท่าไหร่17นะครับ17ความยาวด้านประกอบมุมฉากยาวเท่าไหร่บ้าง15กับ 4 หรือ 4 กับ 15นะครับ ไปเสร็จแล้วเปิดไปหน้าที่8หน้าที่8ข้อที่4สามเหลี่ยมมุมฉากจชช มีมุมอะไรเป็นมุมฉากครับ ชอชิงลูกชอชิงชอชิง ชอชิงถ้ามันไม่ชัดนักเรียนเติมให้ชัดลงไป ต่อไปความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากครับ เป็นตัวอักษร P ตัว P นะครับตัว P ความยาวของด้านประกอบมุมฉากครับQ กับ R หรือ R กับ Q ก็ได้นะครับแล้วแต่นะจะเริ่มตัวไหนก่อน ต่อไปข้อที่5ครับข้อที่5สามเหลี่ยมมุมฉาก x y z มีมุมอะไรเป็นมุมฉากครับY นะครับ Y เป็นมุมฉาก ความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากยาวเท่าไหร่ครับ26นะครับ26ความยาวของด้านประกอบมุมฉากยาวเท่าไหร่บ้างครับF กับ10นะครับหรือจะเขียน10กับ F ก็ได้นะครับสลับกันได้นะครับใช้จุลภาคขั้นด้วยนะ ทีนี้นะครับ นักเรียน ไปดูหน้าที่9ครับดูหน้าที่9ใครเสร็จแล้วดูหน้าที่9ครับ ความสัมพันธ์ ของความยาวของด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ มันก็คือที่มาของสูตรนักเรียนแต่เขาไม่เขียนเป็น c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองเนาะเขาใช้ความยาวของด้านนะครับ เครื่องหมายตกไปด้วย สามเหลี่ยม ABC นะครับสามเหลี่ยม ABC เดี๋ยวขอเวลาเขียนรูปแป๊บหนึ่งนะครับ เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากที่สวยที่สุดในโลกเลย ถ้าเขียนกระดานไว้บอร์ดมันจะลื่นมันไม่เหมือนเขียนกระดานดำ สามเหลี่ยม ABC มีด้านตรงข้ามมุมฉากยาว C หน่วยด้านประกอบมุมฉากยาว B หน่วยกับ A หน่วย นะรู้แล้วเนาะอันนี้รู้แล้วนะทีนี้ความสัมพันธ์ของมันนะครับนะ วันนั้นครูให้สูตรไปใช่ไหมครับสูตรของ พีทาโกรัสนะครับ สูตรพีทาโกรัส ว่าไงนะ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง นะครับ ซูมเหลือ10 นาทีอธิบายตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ ทีนี้ในสูตรเนี่ยในรูปเนี้ยเขาเป็น A B ใช่ไหมครับ จริงๆมันคือ C ถ้าเอาความยาวของด้านมานะครับ นะในสูตรก็จะเป็น C กำลังสองเท่า A กำลังสองบวก B กำลังสอง นะครับแต่เขาใช้เดี๋ยวนี้จะงงว่า AB กำลังสองมันคือด้านตรงข้ามมุมฉากนั่นเองถูกไหม เท่ากับด้านประกอบมุมฉากก็คือด้าน AC กำลังสองบวก นักเรียนเติมเครื่องหมายบวกไปด้วยลูกมันหายไป นะ BC กำลังสอง หรือเอาหรือหายไปหรือหายไปหรือเรียนเติมไปเลย C กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสองตรงหรือเห็นไหม นะครับ อันนี้เขาใช้ก็คือสูตรเดียวกันแต่นักเรียนแต่เขาใช้อะไรครับใช้ ด้านของสามเหลี่ยมนะครับมาแทน นะครับ เพราะฉะนั้นกำลังสองของความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากจะเท่ากับผลบวกของอะไรครับกำลังสอง ของด้านประกอบมุมฉากนั่นเองนะครับอันนี้สอนไปตั้งแต่วันแรกๆเนาะ ทีนี้นักเรียนมาดูหน้า11ครับหน้า10เท่าทีหน้า10 10ก่อนหน้า10หน้า10หน้า10ข้ามไป หน้า10จากรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ABC ถ้าตัวเลขที่กำกับด้านของรูปสามเหลี่ยมมีความยาว เป็นหน่วยจะเขียนความสัมพันธ์ได้ก็คืออะไรครับ10กำลังสองเท่ากับ6กำลังสองบวก b บวก8กำลังสองถูกไหม ก็คือแทนไปแล้วแทน c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองแล้วนะครับ มีใครงงไหมไม่มีเนาะ ตัวอย่างหนึ่งนะครับเห็นไหมครับความสัมพันธ์ตัวหนาๆนี่เลยความสัมพันธ์คืออะไรก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากยาว13ใช่ไหม เราก็แทนด้วย13กำลังสองด้านประกอบมุมฉากมี5กับ12ก็5กำลังสองบวก12กำลังสองนะครับ อีกรูปหนึ่งก็จะเป็นความสัมพันธ์ ด้านตรงข้ามมุมฉาก25กำลังสองเท่ากับ7กำลังสองบวก24กำลังสองอันนี้เราเข้าใจแล้วเนาะเราเข้าใจแล้วนะแต่ ในแบบหัดที่หน้า11เนี่ยนักเรียนจะต้อง แก้โจทย์ใช่ไหมครับหาความยาวอีกด้านหนึ่งใช่ไหมครับ เขาบอกข้อ1จำนวนที่กำหนดให้ในแต่ละข้อต่อไปนี้เป็นความยาวของด้านประกอบมุมฉาก แสดงว่าเขาให้นักเรียนหาด้านตรงข้ามมุมฉากใช่ไหม ใช่เปล่า ยกตัวอย่างนะสมมุติเป็นอย่างนี้ เอารูปนี้นะครับ เขาให้9กับ12มาแสดงว่า9กับ12ต้องเป็นด้านประกอบมุมฉากนี้ใช่ไหมครับให้หาด้าน C นั่นเองให้หาด้านตรงข้ามมุมฉากนั่นเองเราก็ใช้สูตรนี้ใช่ไหมครับในสูตรนี้เราก็แทนอะไรครับ c กำลังสองคงเดิมใช่ไหมเพราะเราหาใช่ไหม ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นอะไร ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นอะไร9กำลังสองหรือ12กำลังสองก็ได้นะครับบวกกันใช่ไหม แล้วนักเรียนก็หา9กำลังสองมีค่าเท่าไหร่9 9 81นะครับไม่ใช่9 2 18นะครับ บวก12กำลังสองก็คือ12คูณกัน2ครั้งได้เท่าไหร่ครับ12 12เป็น144 144เอามารวมกันครับได้เท่าไหร่ ลบตัวนี้ออกรวมกันครับได้เท่าไหร่ c กำลังสองเท่ากับ81บวก1 4 444เป็นเท่าไหร่ครับ5 225ใช่ไหม225แต่เราต้องการ c เดียวใช่ไหมครับเราต้องการ c เดียวเราก็เอาไปใส่รูท2หรือ ง่ายๆเลยนักเรียนเลขอะไรครับที่ยกกำลังสองและได้ละ225เลขอะไรคุ้นๆ คุ้นๆเลขอะไรครับ ณัฐวุฒิครับไม่ทราบว่าเท้าใครครับ เพราะฉะนั้น c เดียวเท่ากับ จริงๆมันก็คืออะไร จริงๆมันก็คือ20 ตัวที่15ใช่ไหมครับ15กำลังสองใช่ไหมรูท2เราต้องทำตรงนี้ให้เป็นกำลังสองแล้วก็เอา15ตัวนี้มาเป็นคำตอบเพราะนั้น c เดียวก็เท่ากับ15นะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนก็แสดงวิธีคิดแบบนี้เข้าใจไหมเขาให้มาตั้งหลายบรรทัดเห็นไหมครับ แสดงวิธีคิดอย่างนี้หนึ่งอ้างโจทย์ก่อนนะอ้างโจทย์ก่อนก็คือ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองและนักเรียนก็แทนความยาวของด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองลงไปและหา c หา c กำลังสองได้ปุ๊บ พอไปหา c ก็คือ c เดียวก็คือ ถอดรูทสองนะครับ หรือเลขอะไรที่มันยกกำลังสองแล้วได้เท่ากับ ตัวนั้นนะครับเข้าใจไหม จะไม่ให้นักเรียนทำทั้งหมดเอาแค่ทำแค่ข้อหนึ่งใหญ่พอ ข้อหนึ่งใหญ่มี6ข้อย่อยเห็นไหม ทีนี้มันมีนักเรียนดูนะมันมีบางข้อที่เป็นทศนิยม อย่างเช่นข้อ4 1.2 กับ 3.5 นะ เวลานักเรียนคูณนักเรียนต้องใช้ความรู้เรื่องการคูณทศนิยมนะครับนับตำแหน่งจุดทศนิยมด้วยนะครับ ข้อที่5ครับมีจุดนิยมข้อที่6มันเป็นจำนวนคละ2เศษ2ส่วน5นักเรียนก็ทำให้เป็นเศษเกินก่อน2เศษ2ส่วน5ล่างคูณซ้ายบวกบนใช่ไหมครับครูสอนมาแล้ว5 2 10 10บวก2เป็น12ส่วน5ทำเป็นทศนิยมครับ5หาร12ได้เท่าไหร่5หาร12ได้เท่าไหร่5 2 10แต่จุดเติม0 5 4 20ใช่ไหม 2.4 ใช่ไหมครับเนี่ยนักเรียนต้องทำ2เศษ2ส่วน5เป็น 2.4 ก่อน เข้าใจไหมครับแล้วไปแทนในสูตรอ้าว โอเคนะไปทำ6ข้อนี้นะ พรุ่งนี้เรามาเฉลยนะว่ามาเฉลยร่วมกันว่าใครถูกใครผิดเท่าไหร่เนาะ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับเข้าใจแล้วนะครับ โอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ สวัสดี